The fifty-sixth hour.
การถามเรื่องสถานภาพการสมรส Asking about a marital status.
วันนี้หนุ่มหล่อที่ไหนมาส่งคะ
อ๋อ ลูกพี่ลูกน้องของพีชเองค่ะ
แหมนึกว่าแฟนซะอีก
ไม่ใช่หรอกค่ะ พี่เอเป็นลูกของป้านะคะ
ว่าแต่หล่อๆแบบเนี้ยยังไม่มีแฟนเหรอคะ
ไม่มีแฟนหรอกค่ะ พี่เขาแต่งงานแล้วมีแต่ภรรยาค่ะ
โห พีชอ่ะ แฟนกับภรรยาก็คล้ายๆกันไม่ใช่หรือคะ
ไม่เอาละ ไม่เถียงกับกิแล้วค่ะ เข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการถามเกี่ยวกับสถานภาพกันค่ะ เผื่อเจอหนุ่มหล่อ เราจะได้ถามไงคะว่าเขายังโสดหรือเปล่า
อือหือ เรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะพีช ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราให้เคทกับแพทริกยกตัวอย่างบทสนทนาให้ฟังเลยดีกว่าค่ะ พีชจะได้อธิบายเรื่องนี้ต่อเร็วๆ
ค่ะ งั้นไปฟังเคทกับแพทริกกันดีกว่าค่ะ
Conversation. Are you single or married?
I'm married.
How long have you been married?
I've been married for two years.
Do you have any children?
No, I think I might have a baby in two years. What about you?
I'm single.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับบทสนทนาของเคทและแพทริก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พีชจะขอยกตัวอย่างสำนวนที่ใช้ในการถามเกี่ยวกับสถานภาพ ให้เพื่อนๆฟังสัก สี่ห้า สำนวนนะคะ สำนวนแรกค่ะ
Are you single or married?
แปลว่าคุณโสดหรือว่าแต่งงานแล้วคะ สำนวนต่อมานะคะ Are you single? แปลว่าคุณโสดใช่ไหมคะ สำนวนที่สามนะคะ Is Emma single? แปลว่า เอมม่าโสดใช่ไหมคะ สำนวนที่สี่
Are you married?
แปลว่าคุณแต่งงานแล้วใช่ไหมคะ และสำนวนสุดท้ายค่ะ
Is Sylvia married?
แปลว่าซิลเวียแต่งงานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะและสำนวนที่ใช้ในการตอบเกี่ยวกับสถานภาพนะคะ ที่กีจะยกตัวอย่างให้ฟังมีดังต่อไปนี้ค่ะ สำนวนแรกนะคะคือ I am single หมายถึงดิฉันโสดค่ะ ถ้าหากจะพูดว่า Patrick ยังโสดนะคะ เราจะใช้สำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ Patrick is single หมายถึง Patrick โสดค่ะ แต่ในกรณีที่แต่งงานแล้วนะคะ กีมีสองสำนวนที่นำมาฝากค่ะ สำนวนแรกนะคะคือ
I am married.
หมายถึงฉันแต่งงานแล้วค่ะ หรือ
Sylvia is married.
หมายถึงซิลเวียแต่งงานแล้วค่ะ
อย่าลืมฝึกถามตอบกันบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ